เทรดขาดทุน ชดเชยได้ เทรดได้กำไร boost เพิ่มขึ้นอีก ฝากเงินเข้าพอร์ต จ่ายน้อยกว่าเดิม รับความคุ้มค่าทั้งหมดนี้ได้เลยใน ClubBleu
แล้ว ClubBlue คืออะไรอ่ะ
ฮันแน่ เริ่มสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวข้าวจะอธิบายให้ฟังเอง ClubBleu ก็คือ Loyalty Program จากทาง VT Market ที่เราออกแบบมาเพื่อลูกค้าของเราโดยเฉพาะ เพียงแค่ลูกค้านะคะเทรดกับ VT Market ของเรา ก็จะสามารถสะสมแต้มใน ClubBleu ได้แล้วค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถปลดล็อกระดับสมาชิกขั้นต่างๆ ได้ เริ่มตั้งแต่ Member Silver Gold ไปจนถึงระดับ Platinum
อ๋อ และนอกจากระดับสมาชิกสูงขึ้น คะแนนใช้ทำอะไรได้บ้างอะ
บอกเลยว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก
เยอะ
มาก
เยอะ
มาก
ฮะ ครั้งเดียวพอ
เพราะเราสามารถนำคะแนนตรงนี้นะคะ มาแลกรับเป็นเงินสดหรือ voucher ก็ได้ คุ้มสุดๆไปเลย ซึ่ง voucher ของเรานะคะ มีด้วยกัน 3 แบบค่ะ แบบที่1 voucher ชดเชยการขาดทุน แบบที่2 voucher เพิ่มยอดกำไร และแบบสุดท้าย voucher ส่วนลดเงินฝาก ยังไม่หมดนะคะ ยิ่งคุณมีระดับสมาชิกสูง คุณยิ่งใช้คะแนนในการแลก voucher น้อยลงไปอีกค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดสิทธิประโยชน์ดีๆ ก็มาร่วมเป็นครอบครัว VT Market ด้วยกันกับเรา พร้อมรับสิทธิพิเศษจาก ClubBleu ด้วยกันสิคะ